ทีนะ คือ การตัดผมหรือว่าการตรวจเล็บเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับการฝึกวินัยครับ มันมีกฎข้อบังคับมันเป็นมันเป็นการทำตามกฎข้อบังคับ เอ่อวินัยแปลว่าอะไรวินัยคือ เหมือนเราทำตามบางสิ่ง ด้วยด้วยความ เคร่งครัดใช่ป่ะ ก็เขามีกฎมาก็ทำไปอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วการตัดผมหรือว่าการตัดเล็บเนี่ยหรือแม้กระทั่งการอาบน้ำเนี่ย <laughs> ทั้งหมดทำเพื่อตัวเองครับอืมทั้งหมดทำเพื่อตัวเองฮะ ถ้าถ้าครูเขา ได้อธิบายตรงส่วนนี้ นักเรียนส่วนหนึ่งจะไม่ต่อต้าน เพราะว่า นักเรียนจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือทำเพื่อตัวเราเอง การตัดเล็บ เล็บสะอาดเราก็ไปหยิบของกินเราก็ไม่โดนเชื้อโรคคือเล็บเล็บมันเป็นที่สะสมเชื้อโรคได้นะฮะ หรือว่าเวลาที่เราเกาเกาตัวเราแบบคัน หรือขยี้ผมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ทำให้ผิวหนังเราถลอก อืมใช่ไหมถ้าเล็บเราสั้นนะครับ การตัดผมก็เหมือนกันฮะ การตัดผมเนี่ย ผมสั้นก็ทำให้การระบายอากาศบนหัวได้ดีอืม ถ้าน้องสังเกต เด็กๆจะไม่ค่อยมีรังแคครับเราเรารู้จักรังแคไหม
ที่มันอยู่บนผม
เออที่ขาวๆแล้วก็แบบคันหัวอะไรเงี้ยพอเป็นรังแคมากๆผมก็จะร่วงอะครับอืม เด็กๆจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าเด็กๆถูกบังคับให้ตัดผมสั้น <laughs> คือ เรื่องของรังแคอะไรพวกนี้มันเกิดจากการที่เรารักษาความสะอาดได้ไม่ดีครับหรืออาจจะพูดอีกทีก็คือไม่มีวินัยในการสระผม <laughs> หรือว่าการรักษาความสะอาดนะฮะ อืม ก็เลยแก้ปัญหาโดยการตัดผมซะเลยให้มันสั้นจะได้รักษาความสะอาดได้ง่ายๆเวลาสระผมก็เช็ดแป๊บเดียวก็แห้งแล้วถ้าเกิดผมยาวมันต้องเอาไดร์มาเป่าอ่ะเคยสังเกตป่ะผู้ใหญ่ที่ผมยาวต้องเป่าไดร์ แต่เด็กๆก็ไม่ต้องเพราะว่าผมมันสั้นนะครับ นี่คือประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะเรื่องของสุขภาพ ประโยชน์ข้อที่สองเนี่ยคือ มันเป็นก็ก็ยังอยู่ในเรื่องของสุขภาพเหมือนเดิมนะ อ่า คือการที่เราผมสั้นนะมันก็ระบายอากาศได้ง่ายใช่ป่ะ แล้ว นักเรียนอ่ะใช้สมองเยอะนะเรารู้ไหมเราเรารู้สึกไหมว่าพวกเราใช้สมองเยอะเวลาเราเรียนหนังสืออ่ะ รู้สึกไหม
ก็เยอะ
เออ เออสมองเนี่ยกินพลังงานประมาณหนึ่งในสี่ของร่างกายครับหนึ่งในสี่ของร่างกายเลยนะไม่น้อยนะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งของพลังงานร่างกายนะใช้ไปในระบบการ เผาผลาญอาหารนะครับ อาจจะไม่ถึงครึ่งอาจจะหนึ่งในสี่เหมือนกันนะครับ ก็คือกินเข้าไปเคี้ยวอาหารย่อยอาหารระบบการขับถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยประมาณสักหนึ่งในสี่อะไรเงี้ย นะฮะ เพราะนั้น สมองกินพลังงานเยอะมากโดยเฉพาะพวกพวกน้ำตาล ดังนั้นถ้าเราสังเกตว่าเวลาที่เราเรียนหนังสือเยอะๆเราเครียดเราเรียนเลขหลายข้ออะไรเงี้ยเรารู้สึกหัวตื้อๆเราไปกินของหวานๆก็ก็จะช่วยนะเพราะว่าสมองชอบนะ คือเขาใช้น้ำตาลเยอะใช้พลังงานเยอะ ดังนั้นพอใช้พลังงานเยอะมันก็ต้องมีความร้อนเกิดขึ้นไงการที่ผมเราสั้นเนี่ยมันก็ระบายความร้อนได้ง่าย อันนี้เป็นสาเหตุที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะเออแต่ว่าพี่สังเกตสังเกตดูมักจะเป็นอย่างนี้นะหัวเราจะร้อนฮะเวลาเราเรียนหนังสือเยอะๆแล้วในฐานะนักเรียนอ่ะ น้องเรียนวันละนึงเรียนวันหนึ่งมากกว่าหกชั่วโมงใช่ไหม ถึงป่ะทุกวันเนี้ย เออเนาะ เพราะนั้น นั่นแหละนี่คือข้อดีของการตัดผมครับ ไม่ใช่ระเบียบวินัยเพราะท้ายที่สุดแล้ว มนุษย์ก็จะไม่มีระเบียบวินัยถ้าสิ่งนั้นน่ะมันไม่กระทบต่อชีวิตของตัวเรา <laughs> นะฮะอ่าประมาณนี้